ค่ะท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการแสงส่องธรรมอยู่นะคะค่ะคุณแม่คะก่อนจะเบรกกันเมื่อสักครู่นี้มีสายด่วนเข้ามาเลยถามว่าแล้วอย่างที่มีข่าวว่ามีกระแสข่าวเข้ามาว่าที่บางทีหลายๆท่านไปแล้วไม่เจอไม่ได้พบคุณแม่เนี่ยค่ะยังไงคะคุณแม่
อ๋อแม่ลามา
ค่ะ
เพื่อศึกษาตรงนี้ เพราะว่าก็อย่างที่แม่บอกว่าแม่คือจุดอ่อน ต้องเรียกว่าจุดอ่อนของความศรัทธา เพราะถ้าเกิดถ้าแม่พลาดอะไรไปมันแม่ไม่ได้พลาดคนเดียว
ค่ะ
มันไปมัวหมองถึงสมเด็จด้วยอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่เลือกตรงนั้น แม่ก็เลือกที่จะออกมาศึกษาตรงนี้ ให้ถ่องแท้ให้ชัดเจนแล้วก็ จะเข้ามารับใช้ง
ทางด้านพระพุทธศาสนาเหมือนกัน
านในพระพุทธศาสนาเหมือนกันไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยังคงดำรงแล้วก็ยังยึดถือเนี่ยกับเรื่องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เช่นเคยนะคะคุณแม่
ใช่แต่จะบอกให้ฟังว่ามันละเอียดอ่อนมากกับการที่อยู่หรือไปเนี่ยคือไม่ได้ คือทุกคนคิดแทนไปหมดว่าแม่มีอะไรมีปัญหาอะไรกับวัดแม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ให้คิดนะคะถ้าไปแล้วไม่เจอก็บอกให้ทราบเลยว่าไปเรียน
ต้องบอกว่าหลายๆท่านผู้ชมทางบ้านพิธีกรเชื่อเองว่าคุณแม่เป็นเหมือนกำลังสำคัญสายบุญสำคัญของทางวัดพิเชยา เพราะฉะนั้นทุกคนที่ไปก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงต้องไปเจอแม่ชีแล้วคุณแม่บอกบุญอะไรทุกคนก็จะทำ มันก็จะเลยเป็นแบบว่าตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วคุณแม่จะไปอยู่ไหนจะยังไงหลายอย่างกันเข้ามา
อ๋อตอนนี้ลาหลวงพ่อมาเพื่อศึกษาเรื่องตรงนี้ คือลาลงมาลาเพื่อศึกษาเรื่องตรงนี้เพราะว่าถามว่ามันแรงไหมสำหรับชีวิตแม่แรงมาก
ค่ะ
แรงมากเพราะว่าถ้าเกิดมันพลาดอะไรขึ้นมาแล้วมันไป โดนหลวงพ่อสมเด็จเนี่ยแม่ไม่มีนรกลงเลยนะ <laughs> เพราะว่าท่านทำบุญเยอะท่านเป็น
ค่ะ
เบอร์หนึ่งของประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วเราแม่จะไป เป็นจุดอ่อนทำให้ท่านลำบากใจแม่ไม่ทำ
ต้องบอกว่าทุกการตัดสินใจเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านและลูกศิษย์หลายๆคนก็ต้องให้ความเคารพคุณแม่อยู่แล้ว
รอแม่ชีสักแป๊บหนึ่งนะคะรอให้ถึงเวลาอัน สมควร
ค่ะค่ะ
ก็แม่ชีจะบอกผ่านรายการว่าแม่ชีอยู่ตรงไหนทำอะไรอยู่แล้วก็จะให้คนไปปฏิบัติธรรมยังไงหรืออะไรแม่ชีจะแจ้งให้ทราบ
โอเคค่ะคุณแม่คะนั้นอย่างนี้เข้าในเรื่องคำถามเลยละกันนะคะ
นะคะ ค่ะ
มีท่านผู้ชมถามมาว่า อันนี้ครอบครัวนี้มีกัน4คนนะคะมีพ่อแม่ลูกแล้วพอดีคุณพ่อเนี่ยได้เสียก่อนในขณะที่ก่อนจะเสียเนี่ยก็มีข้อบากหมางใจกันระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่พอคุณพ่อเสียปุ๊บคุณแม่ก็ยังโกรธอยู่ ยังมีอารมณ์โกรธเคืองอยู่ยังไม่ให้อภัยจนกระทั่งแบบอยู่แล้วก็เหมือนตอมใจคุณแม่ก็เสียตามทีเนี้ยภาระหน้าที่ทุกอย่างตกอยู่ที่ลูกสองคนลูกสองคนเขาก็รู้สึกว่าจิตใจเขาเนี่ยแบบอยู่ในสภาพที่แบบไม่เต็มร้อยอยากให้คุณแม่แนะนำหน่อยว่า ควรจะปฏิบัติตัวยังไงในเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราจะเยียวยารักษาใจกันยังไงดีคะ
เราต้องเยียวยารักษาใจตัวเองนะคะ ภาพที่เราเห็นความขัดแย้งของพ่อแม่ ภาพที่เราเห็นความที่ว่าไม่ถูกต้องเพราะว่าพ่ออาจจะทำไม่ถูกแม่อาจจะทำไม่ถูกจนในที่สุดท่านเสียไปอย่างเงี้ยให้ดูท่านเป็นตัวอย่างว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความสุขเลย
ค่ะ
คือเวลาเนี่ยมันมีค่ามากเลยสำหรับชีวิตมนุษย์อะถ้าเกิดพูดไปแล้วทะเลาะกันเนี่ยพยายามเลยค่ะพยายามแบบว่า สะกดใจไว้ว่าถ้าทะเลาะกันมันคือทุกข์
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครไม่จากมันต้องจากไปอยู่ดีเพราะบางคนเนี่ยพ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่ยัง แบเบาะก็มีแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ได้แล้วบางคนก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้เจริญรุ่งเรืองอยู่ได้อันนี้ต้องบอกว่าอย่าเอาเรื่องที่มันผ่านมา
เด็กๆค่ะ
ส่งมาเป็น
ความทุกข์ใจในปัจจุบัน
ความทุกข์ใจในปัจจุบันคือเรื่องที่ผ่านมาอย่าเอามาเป็นภาระทางใจว่าเนี่ย จะอยู่กันยังไงจะทำกันยังไงแล้วก็เขาจะเอาโหติกรรมกันไหมเขาจะไปเกิดหรือยังคำถามเหล่านี้อย่ามีค่ะเคยมีคนถามพระพุทธเจ้าเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าคนนี้ตายแล้วไปไหนอย่างไรอย่างเงี้ยพระเจ้านิ่งไม่ตอบ
ค่ะ
ไม่ตอบไม่ตอบเพราะว่าเมื่อตอบก็จะมีถามต่อไปอีกว่าไปอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ไปเกิดเป็นอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ห้ามไว้ว่า ไม่ให้พูดเรื่องนี้คือ
ก็ถือว่าท่านให้เดินสายกลางทุกอย่างให้เป็นไปตามกรรม
ใช่ให้ทุกอย่างก็คือชีวิตมนุษย์ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ มีสายเข้าไหมคะ
ต้องขออนุญาตรับสายนะคะ อ๋อสายหลุดไปค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวถามต่อเลยนะคะคุณแม่คะมีเดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้ว่ามีข่าวข่มขืนเยอะ
สายหลุด
แบบพ่อข่มขืนลูกเงี้ย พูดถึงเรื่องโทษของกามดีกว่าค่ะว่ามันส่งผลยังไงคะ
มันขึ้นอยู่กับวิบากกรรมเนาะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของคนในครอบครัวนั้นถามว่าข่าวมันออกมาเนี่ย ข่าวออกมาข่าวหนึ่งเนี่ยถามว่าความเป็นจริงของโลกใบนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ข่าวเดียวมันเป็นมานานแล้ว มันเป็นมานานจนแบบว่า ความใกล้ชิด อย่างเช่นพอลูกโตแล้วเงี้ยสักประมาณ3 ขวบเงี้ยให้แยกแล้ว
ค่ะ
ให้แยกห้องนอน ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าถ้าเรา นอนรวมๆกันน่ะพ่อแม่ทำอะไรกันลูกก็นอนมองอยู่เนี่ยมันก็ทำให้
ค่ะ
เกิดความ
เกิดความคิด
อยากดูเกิดความคิดถึงแม้จะอายุน้อยก็ยัง
ค่ะ
มีอารมณ์ที่คล้อยตามหรือคิดได้
ค่ะ
สายเข้า
ได้ค่ะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตรับสายก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่คะหนูอยาก
สวัสดีค่ะ
เสียงไม่ได้ยินเลยค่ะ
ค่ะ ได้ยินไหมคะคุณแม่ ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะแม่ได้ยินหนูไหมคะ
ไม่ได้ยินค่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวยังไงกรุณาติดต่อเข้ามาใหม่นะคะ ค่ะคุณแม่คะเดี๋ยวพูดต่อเลยค่ะในเรื่องกรณีซึ่งมันมีเยอะมากเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งในโลกอินเทอร์เน็ตสื่อออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆก็จะมีคลิปแปลกๆเข้ามาเยอะมาก
อืมก็ความเป็นมนุษย์ตกไป
ค่ะ
มันก็ความเป็นมนุษย์มันตกไปเพราะว่าความรับผิดชอบที่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันส่งผลมาว่าเห็นแล้วมีความพิศวาสมีความเสน่หาในสิ่งที่เกิดจากเลือดเนื้อตัวของตัวเอง
ค่ะ
ถ้าเกิดปล่อยให้ท้องให้อะไรขึ้นมาก็กลายเป็นว่าต้องเลี้ยงลูกที่พิการซ้ำซ้อนเพราะว่า DNA มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
อืม
อืม
ถามว่ามันน่ากลัวไหมสำหรับปัจจุบันนี้ก็ แม่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องระวังกันนะ ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเพราะว่า ผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายมันมีแรงกระตุ้น ที่สามารถอยู่แล้ว
ค่ะ
คือ ก็ที่แม่ชีเคยคุยให้ฟังว่า อยู่ เอาสายเข้าค่ะ
นั้นเดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
คุณแม่คะหนูอยากถามว่าการที่เราสัญญาไว้กับคนตายแล้วทีนี้เราลืมเขาแล้วเรามานึกถึงเขาได้ที่หลังอะเขาจะได้รับส่วนบุญที่เรากระทำให้เขาหรือเปล่าคะแม่
ได้รับค่ะ
แม่คะแล้วหลานหนูเขายังถือโทษโกรธหนูหรือเปล่าคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นใช่ค่ะแม่คะทำไม หนูจึงมีความรู้สึกว่าหนูชอบพอคนง่ายจังเลยคะแม่
ชอบคอคนง่าย
ชอบคอคนง่าย ขาดความอบอุ่นค่ะ
ขาดความอบอุ่นแล้วหนูจะต้องทำยังไงคะแม่
อืม
กอดผ้าห่มแน่นๆค่ะ
สอนพวกผมแน่ๆเหรอคะ
ใช่
หนู
เอาผ้าห่มมาคลุมตัวไว้นะคะ
มีตัง ค่ะ
เอาผ้าห่มมาคลุมตัวไว้แล้วก็กอดผ้าห่มแน่นๆถ้าข้าพเจ้าเคยตาย ด้วยการขาดอากาศหายใจนะ
ค่ะ
ขอให้จิตดวงที่เคยตายจากการขาดอา กาศหายใจในครั้งนี้ จงอย่าเกิดอย่ามีกับข้าพเจ้าอีก
อ๋อค่ะ เราต้อง
คือที่เราไปชอบเขาอะเราคิดว่าเขาต้องช่วยเราได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอเห็นใครเงี้ยยอมเลือกด้วยนี่ไม่ใช่ไม่เลือก เลือกที่จะชอบ
ใช่ค่ะ
อ่า
อะไรอ่ะ แล้วเราต้องเอาผ้าห่มไปทำอะไรไหมคะแม่
ไม่ค่ะคือพักหนึ่ง เหตุมันเกิดที่ตรงการตายของเราจิตดวงสุดท้ายที่ตาย อยากให้มีคนมาช่วยแต่ไม่มีใครมาช่วยพอมาเกิดใหม่ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
อยากนอนกอดใคร
อืม
เห็นคนนี้แล้วอยากเข้าไปกอดอยากเข้าไปขอความช่วยเหลือเห็นคนนี้แล้วพอใจ อันนี้เกิด
ค่ะ
จากการตายถามว่ามีใครทำร้ายเราไหมไม่มีใครทำร้ายเราค่ะแต่ในช่วงจังหวะที่เราตายเนี่ยก็คือ ไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมาได้ เหมือนกับคว่ำหน้าไปแล้วหัวใจล้มเหลวแล้วตาย
อ๋อ อ๋อค่ะแม่คะเพื่อนหนูเขาอยากคุยกับคุณแม่อะค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ฮัลโหลแม่คะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออหนูอยากถามว่า อนาคตหนูอาจจะเป็นแบบจะมีตังค์กับเขามั่งไหม
<laughs> โยมมีกรรมกับการขโมยตังค์มากเลยเนาะ
เออว่าอนาคตหนูจะดีกับเขามั่งไหมแบบจะพอจะแบบ รวยกับเขามั่งไหม
นี่ฟังแม่ชีนะ
อะไรนะคะ
ฟังแม่ชีนะคะ เอาเงิน100 บาทไปแลกเป็นเหรียญสลึงให้หมดเลย100 บาท
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเอามาอธิษฐาน
ค่ะ
ถ้าข้าพเจ้าหรือว่าญาติของข้าพเจ้ามีกรรม
ค่ะ
ยักยอกทรัพย์ของผู้ใดไว้
ค่ะ
ทรัพย์ในมือนี้ข้าพเจ้าขอคืนให้ ด้วยทรัพย์ในมือนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้แม่พระธรณีเป็นพยานว่าขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากการเป็นหนี้สิน
ค่ะ
แล้วเงินที่แลกมาเป็นเหรียญสลึงนะคะไปที่วัดแล้วเทใต้ต้นโพ
เอาไว้นะคะ
ไปที่วัดไหนก็ได้ค่ะแล้วเทใต้ต้นโพ
เอาไว้ที่หลวงพ่อค่ะ
ที่วัดค่ะเทใต้ต้นโพค่ะ
ใต้ต้นโพ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเทไว้ใต้ต้นโพแล้วก็ออกมาเรื่องการเงินจะได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ได้มาเท่าไหร่ใช้หมดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หนูอยากถามว่าลูกหนูอนาคตเขาจะแบบเขาอยากเป็นทหารเขาจะได้เป็นไหม
ได้เป็นค่ะ
อะไรนะคะ
ได้เป็นค่ะได้เป็น
ได้เป็นใช่ไหมคะโหดีใจมากเลยแม่
ค่ะ ค่ะ
หนูคาดหวังเขาไว้ว่าจะให้เขาเป็นทหารเนี่ยเขาก็จะเป็นให้
ได้เป็นค่ะ
เออค่ะ
ค่ะ
โหแม่หนูดีใจมากเลยได้คุยกับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ หาแม่นะแม่แบบเวลาไปแล้วมันไม่ค่อยได้คุยอ่ะอยากไปคุยแบบนี้เลยอยากไปที่วัดอ่ะ
เดี๋ยวแม่แจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณแม่คะมี SMS จากท่านผู้ชมเคยถามเข้ามานะคะว่าเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุนัขก็เอามาเลี้ยงตอนเด็กๆมันน่ารักแต่เหมือนพอเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วก็ดูแลไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลแบบไม่ดีเลยนะคะคุณแม่ถามว่าเป็นกรรมไหมคะ
<laughs> หมดกัน
ค่ะ
หมดกรรมต่อกันไป แล้วก็สร้างกรรมใหม่
ค่ะ ก็ถือว่ามีเป็นกรรมใช่ไหมคะเพราะถือว่าเขามาเลี้ยงแล้วดูแลเขาไม่ดี
<laughs> ใช่ อ่า อือฮึ
อืม
มีสายเข้าไหมคะ
ยังไม่มีนะคะไม่งั้นเดี๋ยวถามคุณแม่ต่อเลยนะคะมีหลายๆที่พิธีกรเคยได้ยินเองอะค่ะคุณแม่เกี่ยวกับว่า หลายๆท่านมักจะพูดว่าลูกคือกระจกเงาของคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้หมายความว่ายังไงคะคุณแม่
ใช่ค่ะคือพ่อแม่ทำอะไรไว้ลูกก็จะ ลูกก็จะทำ อย่างที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำไว้
ก็คือสะท้อนกลับมาให้เห็น
สะท้อนกลับมาให้เห็น หน้าตาก็ละไม้คล้ายเคียง
ค่ะ
คือ มันน่าอัศจรรย์อะว่าเนี่ยเกิดจากพ่อแม่คู่นี้หน้าตาอาจจะเหมือนพ่อยิ้มอาจจะเหมือนแม่คือทั้งไอ้ตัวที่ก่อให้เกิดเป็นกายเนี่ย แล้วก็ สายเข้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับ คุณแม่ชีนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามว่า พอดีได้เงินมาจากการขายที่ดินนะคะคุณแม่
ค่ะ
แล้ว มันมีปัญหาคือที่ดินอันนี้มันก็คือโดยจริงๆแล้วเนี่ยเขายกให้
อืม ค่ะ
ดิฉันกับลูกอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า สามีเนี่ยเขาก็ไม่ขาดในเรื่องเงิน
ค่ะ
เพราะเรื่องเงินเนี่ยที่เขาจะต้องใช้เงินทุกอย่าง เราควรจะต้องทำยังไงดีคะเนี่ยเพราะตอนนี้เงินก็ยังไม่ได้มาหมดนะคะ
ไปถวาย
คือเพียงแค่ว่าตกลงค่ะ
ไปถวายสังฆทานนะคะ
ค่ะ
กับอาหารที่พระพร้อมจะฉันก่อนเพล
ถวายสังฆทาน
ค่ะ เจ้าอาวาส
อาหาร ค่ะ
เจ้าอาวาสนะเจ้าอาวาสนะคะถวายกับเจ้าอาวาส
ค่ะ
แล้วตอนที่ท่านรับสังฆทานเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่ท่านจะรับเนี่ยคือเข้าไปที่โบสถ์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไปตั้งนะโมสามจบแล้วก็ขอเป็นตัวแทนของผู้ที่สร้างมรดกไว้จนตกทอดถึงครอบครัวข้าพเจ้า
ค่ะ
จงมีส่วนในการสมาทานศีลของข้าพเจ้าแล้วสมาทานศีลห้านะคะสมาทานศีลห้าเสร็จแล้วไปถวายสังฆทานกับเจ้าอาวาส
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเจ้าอาวาสรับสังฆทานของเราแล้วช่วงเวลาที่ตรวจน้ำ
ค่ะ
เงินทุกบาทที่ได้มาจากมรดกนี้ในส่วนที่เป็นบุญขออุทิศให้ญาติทาง สามีและญาติของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่เคยรวบรวมไว้จนเป็นมรดกตกทอดมาถึงเราเนี่ยให้มีส่วนในบุญนี้ด้วย
ค่ะ อ๋อคือคนที่เขาเคยรวบรวมไอ้ที่ผืนนี้มาใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
อ๋อเราต้องถวายกับเจ้าอาวาส
ต้องถวายกับเจ้าอาวาสค่ะเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสที่นั้น
แถวแถวบ้าน
ค่ะ
โยมก็ได้นะคะ
ได้ค่ะแล้วก็
แล้วก็ พอท่านรับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยถวายทั้งปิ่นโตอาหารข้าวหวานเสร็จเรียบร้อย
เอา ค่ะ
ท่านจะให้พรเป็นภาษาบาลีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขออานิสงส์ผลบุญจากพรอันประเสริฐนี้จงส่งผลให้ สามีของข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ของลูกของข้าพเจ้า
ค่ะ
แล้วก็ของตัวข้าพเจ้าขอให้ทรัพย์นี้จงต่อทรัพย์ไปจนกว่าจะ สิ้นอายุขัย เพราะไม่งั้นเนี่ยเงินก็จะอยู่กับเราไม่นานค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เพราะว่านี่คือเขาจะขอให้แบ่งคือเรื่องของเรื่องเขาจะขอให้แบ่งเป็นสี่ส่วนคือเรามีกันสี่คนเขาก็จะขอส่วนของเขาแต่ในส่วนของเขาเนี่ยในเงินมัดจำที่เราได้มาเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วยผ่อนช่วยให้เขาได้เงินในวันนี้2
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันเนี้ยสัก500,000 เราควรให้เขาไหมแล้วก็เขาบอกอีก1.5
ค่ะ
ล้านซึ่งเป็นส่วนของเขาเนี่ยเขาก็คือว่าให้เราเนี่ยไปหาที่อยู่ให้เปลี่ยนที่อยู่อะไรให้เขาใหม่ด้วยคือเขาจะเอา
อืม
แบบในส่วนอย่างนี้อ่ะเราก็เลยนึกว่าโอ๊ยเราพูดกันด้วยเหตุผลกับเขาเขาคงไม่เข้าใจเพราะเขาหน้ามืดตามัวที่ว่าจะต้องใช้เงินอีกแล้วเงี้ยเพราะทุกครั้งเราก็
ก็ต้องทำให้คนที่เคยสร้างแผ่นดินไว้ ไม่งั้นเขาก็จะงองแงพอเราทำเสร็จนะคะเราจะชี้ให้เขาไปอยู่ตรงนี้เขาก็ไป
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกไหมล่ะว่าเราร้อนรนมากเลยกับเงินที่ได้มา
อ๋อ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะนี่ขนาดว่าหนูเฉยๆหนูไม่ได้อยากจะอะไรยังไงกับเขาแต่กลายเป็นเขาก็ทำให้เราต้องของขึ้นอีกแล้วโมโหจะพูดด้วยเหตุผลเขาก็ไม่ฟังโอตะโกนใส่กันต่างคนต่างตะโกนฝนก็ตกเราก็ยังนึกเลยบอกเฮ้ยเฮ้ยมีเหตุผลอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวขอคิดก่อนเขาก็บอกว่าให้
อืม เช้าค่ะ
ค่ะ
เช้าพรุ่งนี้ทำเลยค่ะ
ค่ะเช้าพรุ่งนี้เลย
ค่ะเช้าพรุ่งนี้เลย
ก็ขอ อนุญาตทบทวนว่าให้นำสังฆทานข้าวหวานไปถวายเจ้าอาวาสแล้วก่อนที่
ต้องเจ้าอาวาสนะคะ
ต้องเจ้าอาวาสแล้วก่อนที่เรา
ใกล้ๆบ้านเราอะค่ะ
ใกล้ๆบ้านก็ได้นะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะท่านจะรับนี่ก็คือให้เราไปขึ้นโบสถ์เข้าไปในโบสถ์แล้วเราไปนะโมสามจบก่อนสมาทานศีล
ใช่ค่ะใช่คือเป็นตัวแทนหมู่ญาติก่อน
ขอเป็นตัวแทนของญาติเจ้าของที่
ที่ ที่เป็นเจ้าของที่มาไม่รู้ว่ากี่ชั้นมาจนมาถึงเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะที่เป็นเจ้า
เพราะว่า พอมาถึงเราเนี่ยตอนที่ยังไม่ขายไม่มีใครทุกข์ร้อน
ใช่ค่ะ
พอขายปุ๊บทุกข์ร้อนเลยนี่เขาขอส่วนบุญอยู่ค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะเข้าใจแล้ว
คือเขาก็อยากจะไปอะค่ะแต่ว่าไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีบุญที่จะไป
อ่า ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะงั้นก็คือพอสมาทานเสร็จเราก็ไปถวายท่านเลยในขณะที่ท่านให้พรเราก็ยะถานี่คือเรากรวดน้ำแล้วเราก็พูดตามนี้ใช่ไหมคะ
ให้ ใช่ค่ะตอน
อ๋อแล้วเรา
ท่านยะถาเนี่ยให้คนที่เคยสะสมรวบรวมแผ่นดินนี้ไว้จนเป็นมรดกของครอบครัวข้าพเจ้า ไม่ว่ากี่รุ่นกี่รุ่นขอให้มีบุญในส่วนนี้ที่เรียกว่าสังฆทาน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
พอท่านให้พรเป็นสัพพีติโยเนี้ยให้นึกไปถึงหน้าสามีนึกถึงหน้าลูกแล้วก็นึกถึงตัวเอง
เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะโอ้ยขอบพระคุณ
อันเนี้ยเขาก็จะไม่ร้อนรนแล้วนะคะ
ค่ะค่ะโอ้ยสาธุขนลุกเลย
ค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณค่ะให้คุณแม่มี
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ความสุขนะคะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนั่นเดี๋ยวยังไงช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคุณแม่
ได้ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมารับสายสนทนากันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ